สวัสดีค่ะ เพื่อนพี่น้อง วันนี้เย็นนี้ตอนค่ำๆนะคะ นี่ค่ำมืด ใกล้มืดแล้วนะคะเนี่ย แต่ก็ยังอยู่ในสวนอยู่เลย จะพาเพื่อนๆมาดู นี่ค่ะ ถั่วฝักยาวของกูรูนะคะ สวยงามมากๆนะคะ นี่เพิ่งจะดอก กำลังจะออกดอกออกผลนะคะเนี่ย สวยมากๆเลย จะพาเพื่อนๆมาชมนะคะ กำลังจะออกดอกติดดอกเยอะเลยนะคะเนี่ย นี่ค่ะ ติดดอกเยอะมากเลยค่ะเนี่ย สวยงามมากเลย ดอกเต็มต้นเลยนะเนี่ยค่ะ เป็นฝักก็มีแล้วนะคะนี่ เป็นฝักเยอะเลยนะคะเนี่ย นี่ค่ะ เริ่มเป็นฝักอ่อนแล้ว อีกไม่นานก็จะได้ขายแล้วนะคะเนี่ย ไม่กี่วันก็จะทำเงินให้เราอีกแล้ว <laughs> อุ้ยยุง ยุงก็เยอะด้วยนะเนี่ย ดอกเยอะมากๆเลยนะคะ ทั้งดอก ทั้งฝักมัน มันมืดแล้วเนาะ มันไม่อยู่แล้วล่ะ แต่ก็ เยอะเลยนะคะเนี่ย ถั่วฝักยาว อันนี้มันเป็นฝักสีเขียวนะคะ ฝักสีเขียวนี่มันจะดกมากเลย เคยปลูกแล้วค่ะตอนนั้น เก็บวันเว้นวันมันก็ยังได้เยอะอยู่นะคะ อันนี้มันก็เพิ่งจะเริ่ม เนี่ย เดี๋ยวเราจะเอายามาไล่แมลง เพราะมันกำลังจะมีลูกแล้ว มีฝักแล้ว เดี๋ยวแมงจะมากินมัน ถ้าแมงมากวนมากินแล้วก็ เอ้ย จะไม่ได้อะไรเลยนะเนี่ย เริ่มจะมืดแล้ว นี่ค่ะ ดอกเยอะจริงๆ เห็นไหมคะเพื่อนๆ เยอะจริงๆ ทั้งดอกทั้งฝักมันนะ เยอะ แต่ฝั่งนี้ปลูกทีหลังนะคะ นี่แหละราวนี้ เขาเรียกว่าอะไร ค้างมันเหรอ ค้างนี้เราปลูกทีหลัง แต่มันก็งามนะคะเนี่ย โอ้ย ยุง นี่ยุงกัด ยุงลายซะด้วย มืดแล้ว พาเพื่อนๆมาชมค่ำๆมืดๆเลยนะคะ นี่เพราะเราเพิ่งรดน้ำผักเพิ่งจะเสร็จ มันมีงานเยอะเนาะ งานยุ่งเนาะ ไม่มีเวลาที่จะถ่ายคลิปเลย วันนี้ไม่ได้ถ่ายเลยก็จะมาถ่ายคลิปไอ้ตอนมืดนี่แหละค่ะ นี่สวยๆ สวยงามเลย ถั่วฝักยาว ฝั่งนี้ด้วย นี่ค่ะ มันมืดนะ มันไม่ค่อยจะเห็นแล้ว นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเอากาวติดแมลงมาติดนะคะ เดี๋ยวเย็นนี้ตอนมืดนี่แหละ ทำคลิปเสร็จ ถ่ายคลิปเสร็จเนี่ย โอ้ย ยุงกัด เราก็จะไปเอายามาไล่แมลงแล้ว แล้ววันใหม่เราก็จะทำกาวติดแมลงมาติดมันนะคะ เราจะไม่ใช้สารเคมีค่ะ นี่มันมีลูกให้เราแล้ว แต่ว่ามันคงโดนแมงเจาะละมั้งเนี่ยค่ะ เนี่ยมันโดนแมงเจาะแล้ว โอ้โห ลูกแรกด้วยนะเนี่ย นี่อีกนะคะ บวบของเรา นี่ค่ะ แต่มันโดนแมงเจาะหมดเลย นี่ค่ะ จะมืดอยู่แล้ว พาเพื่อนๆมาชมค่ำๆมืดๆนะคะ อันนี้ก็บวบนะคะเนี่ย มันจะมืดแล้วเนาะ นี่ค่ะ คราวนี้ต้องถ่ายไวๆ ไปไวๆ นี่ค่ะ ฝั่งนี้ มันจะสวยงามมากๆเลยนะคะ มืดเนาะ มองไม่ค่อยชัดเลย มันก็ดกนะคะเนี่ย ยุงเยอะด้วย เริ่มจะออกฝักแล้ว มีฝักแล้ว อีกไม่กี่วันเราก็จะได้ขายแล้ว งามไหมคะเพื่อนๆ สวยไหมคะเพื่อนๆ พอดีเลย มืดพอดีเลย นะคะเพื่อนๆ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณที่ชมนะคะ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุข โชคดี สุขภาพแข็งแรง มีเงินใช้ รวยๆ เฮงๆ กันทุกคนนะคะ ที่เข้ามาชมสวนผักถั่วฝักยาวนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ